สวัสดีค่ะ ก็จะมาใช้ palette ตัวนี้นะคะของ Tom Ford นะคะ เป็น Eye and Cheek Compact นะคะ เป็นตัวที่เป็น Limited ที่ออกมา Summer นี้นะคะ เดี๋ยวจะเอามาแต่งเป็นตากับแก้มให้ดูกันนะคะ เริ่มด้วยแตะสีเทานะคะ ลง ทั่วเปลือกตาเลย ให้ดูแบบเป็นวงๆครึ่งวงกลมนะคะ ตรงทั่วๆเปลือกตาเรา จากนั้นนะคะ แตะสีน้ำเงินนะ แตะตรงช่วงหางตาเข้ามาค่ะ ให้มันจิกเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะคะ นิดเดียวพอ ขอบตาล่างค่ะ สีสวยมาก มาก ขั้นตอนที่3นะคะ เราแตะสีเงินที่มันเป็นวิงวิงอันนี้นะคะ เอามาแตะลงตรงช่วง หัวตา มันจะไม่ได้แบบติดออกมาเยอะมากนะคะ แต่ว่าเราเอา ไปกรุบกริบกรุบกริบตรงช่วงหัวตาแบบนี้นะคะ ใช้แปรงที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แตะ ทับลงไปตรงช่วง ของสีเทาที่ลงไว้นะคะ แล้วเราลง เน้นตรงช่วงโหนกคิ้วแบบนี้นะคะ โดยที่เราลงทับเหมือนกับว่าทับตรงขอบ โค้งๆที่เมื่อกี้เราลงสีเทาไว้ค่ะ แล้วเราค่อยกรุบกริบกรุบกริบแบบนี้ ต่อไปมาปัดแก้มกันนะคะ มดเลือกใช้สีที่ออกเป็น บ่มๆน้ำตาลแทนๆนิดๆนะคะ แตะสีก็ติดออกมาเยอะเลยนะคะ แล้วเราก็ แตะตรงช่วงนี้ แล้วเหมือนกับว่าแตะตรงให้เข้มอยู่ข้างนอกค่ะ แล้วก็ค่อยๆปัดแบบนี้ จากนั้นนะคะ แตะสีชมพูค่ะ แล้วเอาสีชมพูมาไล่ตรงช่วงแค่ข้างหน้าแก้มนะคะ แบบนี้ค่ะ